สวัสดีครับแฟนๆโปเกมอนทุกคนนะครับเอาละครับวันนี้ครับก็เป็นช่วงสุดท้ายแล้วนะครับกับ Pokemon Sword ครับ Extreme Randomizer Nuzlocke นะครับและ part นี้ครับเดี๋ยวเราจะลงไปด้านล่างครับที่เป็นโรงงานไฟฟ้านะครับเพื่อไปจัดการกับ Sordward ครับซึ่งเป็น battle ครั้งสุดท้ายสำหรับเขานะครับโอเคงั้นเราไปกันเลยนะฮะคราวนี้ เราก็ จะได้จัดการให้มันเสร็จๆนะฮะ โอเคครับลงมาด้านล่างครับมาเดี๋ยวผมจะตัดกลับไปตอนที่เข้าสู้เลยแล้วกันนะครับโอเคครับตอนนี้ครับเราก็อยู่ตรงด้านหน้าแล้วนะฮะไปงั้นไปตี Sordward กันเลยครับ มาครับแมตช์สุดท้ายของเขาครับ จะมีโปเกมอนอะไรซ่อนอยู่ฮะให้เราลุ้นกัน ส่งเลยฮะ ส่งมูเกเดน่าครับแล้วก็โดริวนี่มันกรนี่นะมูเกเดน่าของเรานี่ชื่ออะไรนะ <laughs> อ่ะปูแม่ครับแล้วก็ริมูรุครับ อ่ะเลขแดด ก็มันไฟป่ะถ้าจะไม่ผิด ใช่ครับไฟมันเงยเปิดแดดให้มันอีก มันแรง โอเค งั้นนี่ครับใช้ท่าไฟครับ <laughs> เฮ้ยไม่ตีนี่กว่ามันไฟใช่ไหมงั้น Thunder Cage ครับไปที่นี่ครับโดริวครับแล้วก็ใช้ Fusion Flare ครับตีไปที่มูเกเดน่าครับ ไอ้มันท่าหมูไงเราอะอาจจะดูเสี่ยงไปหน่อย เป็นไง ของฟิวเรย์ครับ มึนเฉย Thunder Cage ครับ มา โอ้ใช้ได้ใช้ได้ Thunderbolt ครับเอ้ย โอ้ริมูรุ โดนไปครึ่งหนึ่งเลยนะฮะ ถ้าอย่างนั้น ใช้ท่า ใช้ท่าไฟหมู่ครับ แล้วก็แม็กกาหนึ่งทีครับ แม็กกาครับ มัดช็อต อย่ามือนะอย่ามือนะปูแม็ก อย่ามือนะอ้าว โถปูแม็กเราอยู่กันมาตลอดทำไมปูแม็กทำอย่างนี้ โอ้จะข้ามมูเกน่าได้อยู่แล้วอ่ะ เอาใหม่ครับ คราวนี้ก็ หาตัวอื่นที่รับไฟได้มีไหม มีไฟเหล็กครับ พังล็อก อ่ะส่งหนังสือมาครับมางานแรกของเขาครับ นี่จะเป็นคู่คาปูนะฮะ คาปูโคเคโคกับเลฮิเล คอมฟิวเรครับ โอ้โหเปิดมาก็แจกเลย อันนี้ตัวของหนังสือมันมี ability พังล็อกครับจะทำให้ท่าพวกประเภทเสียงแรงขึ้น ผมมีอะไรวะจำไม่ได้ Hyper Voice มั้ง อ่ะ ปูแม็กปูแม็กทำอะไร เอ้ยเอ้ยนักสือถึงนะเว้ย เอาละเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ใช้ให้ดี อันนี้ใช้โอ้มีเหมือนกันเนี่ย อ๋อผมมี Overdrive นี่หว่าอ่ะ Overdrive ครับ Smackdown ครับท่าหิน โอ้ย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  หายมึนครับปูแม็กครับ Burn ด้วยลาวา เรียบร้อยครับปูเกนไดนา เยี่ยมมากเยี่ยมมาก อ่ะปูแม็ก90ครับไซตามะ88อย่ามึนนะครับนัสึนัสึเยี่ยมครับโอ้ได้ครับ รู้สึกเราจะมีธาตุสามัญเยอะนะไฟฟ้าน้ำพืชอะไรเงี้ย อ่ะมาตัวไปครับกราดอน โอ้ ซามาเซนต้า ทำไมมันมีแต่ตัวที่เราเคยมีหมดเลยวะ <laughs> เราก็จะมาหมดอ้าวคาวนายว่ะ เดสเลตแล้ว เอ๊ะจะรู้ทำไมมันขัดแย้งกันวะ <laughs> คือถ้าเกิดว่ามันไม่มีสภาพอากาศนะไม่มี แดดผมก็ไม่มีเดสเลตก็ไม่มีโดนข้าวนายกบหมด อ่ะ ซามาเซนต้าครับ น้ำแข็งหินโอ้แพ้ต่อสู้คูณ4อ่ะไม่มีต่อสู้อ่ะ Fairy ครับการ์ดอน การ์ดอน Fairy เหรอ อันโอไม่มีครับตีไปที่การ์ดอนครับ อันนี้ใช้โอ้ Steel Beam ไม่น่าคุ้มมั้ง งั้นเติมเลือดครับ เราเป็นท่าอะไรนะ มันอาจจะมีดินก็ได้เนี่ยเดี๋ยวเป็นกัน คือตัวของนักเสือมันเป็นไฟเหล็กนะครับมันจะแพ้ดินคูณ4รู้สึกได้ว่ามันน่าจะต้องมีอะไรสักอย่างอ่ะส่งไซตามะครับ กลับมาครับปู่แม็กอยู่ก่อนนะครับ มาครับไซตามะ ไซตามะบินได้ knock off ครับ ขึ้นนอน โอ้ไม่บินครับ ดูดเลือดมา ลบแค่นั้นเนี่ย แต่ไม่เป็นไรครั้งหน้าก็น่าจะโดน knock off เบาลงนะครับ น่าท่าดินจริงด้วยอ่ะ Thunder Wave ครับ เอ้ยอันนี้ห้ามเปลี่ยนตัวป่ะ ใช่ใช่ ปู่แม็กห้ามเปลี่ยนตัวครับแต่ไม่เป็นไรไม่ท่าหมู่ รอบหน้าผมไม่ใช้แล้วมั้งเนี่ยThunder Cage ครับ เดี๋ยวนะผมมีท่าอะไรหรือเปล่า ขอดูนี่ก่อน ไซตามะ มี Head Smash ครับ Head Smash มงอ๋อ <laughs> เจ็บแน่ เอาละงั้น ผมเติมเลือดก่อน ปู่แม็กยิงก่อนนะปู่แม็ก เติมเลือดไซตามะครับแล้วก็ Head Smash ใส่เลยฮะ จะตายไหมวะ มันจะตายไหมผมว่ามันน่าจะไม่ตายแต่ผมอาจจะตาย Blue Flare โอ้ โอ้เชิด Heat Crash ทีมดักท่าไฟโอ้ยปู่แม็กครับยังอยู่ครับ Head Smash <laughs> ทำไมทำอย่างนี้ครับไซตามะ เติมเลือดก่อนครับเติมเลือดก่อนครับ เมื่อกี้มัน Blue Flare ทั้งหมด มันน่ามี5ครั้งเนอะอันนั้นเติมเลือดครับไซตามะ มีท่าไฟ มีท่าไฟทั้งคู่นะครับไฟไฟแล้วก็มีดิน แล้วก็มีมืด ไซตามะเลือดโคตรน้อยครับไซตามะเลือด165เองอะ Blue Flare ครับ โอ้ โอ้เชิด Heat Crash ครับ สงสัยต้องใช้ Thunder Cage มั้งขังมันแล้วก็ดูดเลือดเรื่อยๆผมคาดหวังกับพลังของไซตามะอยู่เนี่ยชิบหายยาเหลือ10 <laughs> ผมเปลี่ยนตัวก็ได้วะผมเปลี่ยนตัวก็ได้ เมื่อกี้มันใช้ท่าไฟใช่ไหมครับก็คงจะไม่พ้นนี่ฮะ นัตสึครับ ไม่ใช่ลงมาโดนดินนะคืออันเนี้ยเป็นไปไม่ได้ที่มันจะกดใช้ท่าดินเพราะว่าทั้งสองตัวทั้งไซตามะแล้วก็ปู่แม็กเนี่ยไม่ได้แพ้ดินเลยถ้ามันกดท่าดินนะ แม่งโกง <laughs> โอ้ยนัตสึรับได้ครับ Thunder Cape เอ้า หลบได้อีก เอ้ย แต่ก็มีอย่างหนึ่งที่ทำได้ก็คือ เอาไงวะ งั้นเติมยาครับ โอ้แต่ทำไมมันก็เลือดปิ่มด้วย งั้นเติมยาปู่แม็กครับแล้วก็ Spiky Shield ครับ Spiky Shield Blue Flare ครับเอ้าเปลี่ยนเป้าโอ้โห ยากแล้ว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  เอาไงดีเอาไงดีวะ อาจจะต้องทน Blue Flare หน่อยนะครับ <laughs> ไม่มีทางเลือกอื่นแล้วถ้าเกิดมันเป็นอย่างนั้นจริงถ้าเกิดตัวของซามาเซนต้ายิง Blue Flare มาที่ปู่แม็กผมก็แค่เปลี่ยนตัวหนังสือออกก็ได้แล้วก็เปลี่ยนเป็นไซตามะ ค่อนข้างเสี่ยงนะ ถ้าเกิด ตอนนี้คือรอบตะเกียเธอตะเกียมันไม่เล็งหนังสือเลย เอาวะเสี่ยงนะเสี่ยงนะ ถ้ารอดก็จะดีมากๆครับ Blue Flare ครับ โอ้มันเล็งไซตามะเหรอ โอ้โหเดี๋ยวไซตามะหลบได้อะ เกือบละ เกือบไปโรงเรียนจีนละ เอาล่ะ เอาให้ได้เอาให้โดนนะเพื่อน เพื่อฆ่าซามาเซนต้านะ Head Smash ครับ ความแม่นครับ 80% ฮะ มี recoil ป่าวะ น่าจะมีนะ แต่นั่นแหละนะ คือถ้าชนเนี่ย ชนให้แม่งตาย <laughs> ได้โปรด ชนให้แม่งตายด้วย เติมเรื่อยครับไซตามะ ผมคาดหวังมันอยู่นะ Knock Off ครับ เอ้ย แม่งตก Focus Sash ออกอีก อ๋อท่าไฟหมดแล้ว Heat Crash ครับ โอ้โห ไม่ต่างกันเลย Head Smash ไปเลย โอ้โห ไม่ตาย ไม่ไซตามะ การพิชิตของไซตามะ จะต้องไปศูนย์เปล่า เอาล่ะ วันนั้นมันไวมากเลยนะ ไอ้ซามาเซนต้า เอาไงดีวะ ลูกค้าว่าเร็วสุดป่ะ แต่มันไฟอยู่อะ ลูกค้าว่า227ลิมูรุเร็วสุดครับ มันน่าจะเร็วสุดนะ คิดว่าริมูรุน่าจะเร็วที่สุด งั้นใช้ Thunder Cage ครับ ไปที่การ์ดอนครับ อยากจะบูมเบิร์ดเหลือเกิน Sludge Bomb ครับ ไปที่ เอาไปที่ซามาเซต้าครับ เร็วกว่าครับ โอเคครับ มันไปแล้วครับ ไปสักที โอ้ย ทำวุ่นเลยไซตามะต้องสังเวยไป นี่ต้องขอบคุณไซตามะนะครับ หมัดเดียวเลยอะ หมัดเดียวแล้วหายไปเลยครับ ทั้งเกม <laughs> ตั้งแต่จับมาต่อยแค่หมัดเดียว Heat Crash เอาล่ะ มาลุ้นตัวต่อไปกันดีกว่าครับ เอาล่ะลดเรื่อยๆครับสำหรับการ์ดอนครับ เลจิกิกัส ไอ้นี่ก็เคยจับแล้วอะ มีหมดเลยอะ โอ้ปลดไฟฟ้าให้ด้วยว่ะจำเป็นอะไรขนาดนี้ มันท่าอะไรวะ ไอ้นี่ มืดมังกรเหรอ Fairy เราไม่มีว่ะ งั้นเดี๋ยวเติมเลยครับ เหลือ7ขวด คราวนี้ครับจะใช้ท่า Fusion Flare นะครับ ไปที่การ์ดอนครับ นั่นมันเป็นมังกรมืด เรามี Fairy ป่าวะ Follow me OMG Fusion Flare ครับ แล้วใส่มังกรเนี่ยนะประเด็น โอ้โห Heat Crash ครับ โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ โอบิวิงครับ แล้วก็ Sludge Bomb นะครับ ตีครับ ตีการ์ดอนเลยกัน Expanding Force เอ้ยเบาเบาเบา Sludge Bomb ครับ แตกเหอะ Nice เอาละ Desert Land ไปแล้วนะครับไม่มีแดดแล้วนะ โอ้ไม่มีครับดูไหมฮะ โอ้ยังไม่เท่าไหร่วะเนี่ย ฮะ เบจิต้า โอ้ ไอ้นี่มันตอนได้มานี่หว่าไอ้ตอนครั้งแรกอะ แต่ตอนพักหลังปุ๊บมันก็พอเข้า PC อะมันก็จะกลายเป็นหัวน้ำแข็ง ค่าอะไรวะ พืชน้ำ Intrepid Sword อะ Intrepid Sword ต้องระวังอะไรละ โอวิวิงครับ ดูดเลือดมาฮะ อันนี้ใช้ ลองแม็กกัดรอบหนึ่งฮะ Steam Eruption ครับ โอ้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  ไม่พึบก็ดีแล้วอ่ะโอ้บิบิงครับดูครับ เป็นไง เฮ้ยร่างเบจิต้าดีกว่า ที่เป็นหัวน้ำแข็ง โอ้ปี๊ดขึ้นเลยครับโอ้โหเลือดมันเยอะขนาดเลยเหรอตีฟครับขโมยของไม่มีให้ขโมยแล้ว เอาละ งั้นก็ ลาก่อย Thunder Cage ไปที่โอ้ มังกรอีกเนอะอ่ะโอ้ยวิ่งครับตีฮะ อันนี้ Sludge Bomb ครับ อุ้ยเร็วกว่าเหรอ โอ้ยโอ้ย อ่ะพ่นไปฮะ เรียบร้อย มา90ครับ91 95ลืมรู้95นี่ผมไม่เคยเล่นภาคไหนเลเวลขนาดนี้เลยนะ <laughs> แบบว่ายังไม่จบเกมยังเวลขนาดเนี้ย ฮะเหลือเลจิกิกัสตัวเดียวครับ น่าจะ GG คิดได้แล้วฮะซุดมา กลับมาครับริบรุ เอาละครับแมตช์นี้ก็ ไม่เสียหายมากนะฮะ Steam Eruption อ่ะโอ้ไม่วิ่งครับ แต่ยังปิดเกมไม่ได้นะเนี่ย ว่าแล้วเชียว มันอยู่เหลือตึงหนึ่งลาก่อนซอฟเบิร์ด โอ้ไม่วิ่ง แกร่งจริงๆครับปู่แม็ก มาช่วง late game ได้ดีจริงๆ โอเค สุดท้ายแล้วครับเราก็เสียไปแค่ศพเดียวนะครับไซตามะครับ <laughs> ถือเป็นตัวที่กู้โลกนะครับเพราะว่าคิดในใจอยู่ว่าจะฆ่าไอ้ซามาเซนต้าอย่างนั้นมันโคตรเร็วเลย โอเคครับผ่านไปครับ อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปลุ้น โปเกมอนเทพด้านบนกันนะฮะ ว่าจะเป็นตัวอะไรนั่นเอง อ้าวมีสู้ อ้าวมีสู้สมาเซนต้า <laughs> มันกลายเป็นทานเซลวะ <laughs> ทานเซล ไอ้รอบนั้น มูเกน่าเป็นไร <laughs> เป็นนกจิ ซามาเซนต้าเป็นทานเซล แล้วซาเช่จะเป็นตัวอะไรวะเนี่ย อันนี้ตีทิ้งได้เลยครับดูเรื่องนะครับเรียกว่า70เอง นี่ มันยังรับได้นะ <laughs> อะไรมันจะถึงขนาดนั้นวะ เมื่อกี้ตอนแรกผมกดเอรัวๆผมคิดว่าไม่น่าจะ No retreat เฮ้ยไม่มั้ง มันคงไม่เร็วไม่เท่าหรอก โอ้ไม่มีทีนึงครับ โอ้ ตกใจหมดเลย ซามาเซนต้าทรานเซล อิมมอนเทพพวกนี้มันเป็นอะไรกันหมดวะเนี่ย เอาล่ะต่อไปก็เหลือซาเชียนนะครับ เดี๋ยวเราซาเชียนมาก่อนมันคือสมาเซนต้าทานเซลคือสมาเซนต้าครับพี่สาวเข้ามาแล้ว พี่สาวทานเซลคือตัวอะไรครับ <laughs> คุยกันแปลว่าต้องเป็นภาษาแมลงครับเอาละครับฮอปวิ่งไปแล้วครับหยิบ โล่ไปแล้วครับเฮ้ย อย่างนี้มันก็ได้ซามาเซนต้าใช่ป่ะแล้วมันจะเป็นทานเซลไหมวะ <laughs> ถ้าเป็นทานเซลมันคงไม่มั้งคิดว่าไม่น่านะเพราะว่ามันต้องเปลี่ยนฟอร์มใช่ป่ะมันจะกลายเป็นซามาเซนต้าที่เป็นฟอร์มโล่ ใส่โล่สนิมไปแล้ว เอาล่ะ ฟังนะน้องพี่ เจ้านั่นน่ะไม่ธรรมดาจับปลาเลย Master Ball ครับผมเชื่อพี่ครับ มา นั่นคือตัวอะไรกันแน่ซาเชียน อ่ะเอานี่ไปคาบนะดาบสนิม มาออกเป็นตัวอะไรฮะ ออก เดี๋ยว อะไรคือทาเซลสองตัววะ ซาเชียนกำลังมองคุณอยู่ What the fuck เอามา งั้นปลาเลยครับ Master Ball ครับเอ้ย เดียววะ ไม่รู้ปลาไปแล้ว ทาเซล Master Ball นี่ดูลงทุนมากเลยเนอะปาควิกบอลก็น่าติดแล้วอะผมว่า แต่มันด้วยความเท่ไงด้วยความเท่ สิ้นเปลืองจริง ได้เลยครับทานเซลครับ เป็นครั้งแรกครับที่จับได้ครับโปเกมอนพืชไฟครับ เอาละมาดูชื่อเขาดีกว่าครับ โปเกมอนตัวเมียเอาละครับมาเข้าสู่ช่วงสุ่มชื่อกันนะครับของทานเซล มาครับออกชื่ออะไรเอ่ย คนไหนครับจะเหมาะกับทานเซล Master Ball กันแน่ฮะออกครับ ซาสึเกะครับจากนารูโตะ <laughs> โอเคครับมาซาสึเกะครับมันจะพัฒนาเป็น ร่างนั่นมาวะไอ ซาเชียนอุตส่าห์มีเนี่ยมีดาบสนิมอะ เราเชื่อเลยปัญหาทั้งหมดอยู่ที่ไอทานเซล2ตัวนะ <laughs> เอาล่ะตอนนี้เราก็ได้ดาบสนิมมานะครับกับทานเซล1ตัว ทานเซลน่าจะมีเปลี่ยนร่างนะครับเอาไว้เปลี่ยนครั้งหน้าแล้วกันเอาละครับฮอปน่าจะไปจับแล้วนะครับจับทานเซลครับเอาทานเซลมาสู้กันครับ Ultimate Battle จริงๆครับ <laughs> ครั้งหน้าเราจะเป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายนะครับเป็นการสู้กับฮอป มันจะมีอีกไหมก็น่าจะมีนี่ว่ายังมีกับนั่นอีกทีนึงอ่ะไอ ตรงเกาะแห่งเกาะกับมัสตาร์ดช่วงสุดท้ายที่มีไดแม็กอันนั้นคือเรายังไม่สู้นะครับยังมีอีกมีแมตช์หนึ่งนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่ครับในครั้งหน้าครับว่าทานเซลของเรานั้นที่เป็นชื่อซาสึเกะจะเปลี่ยนร่างเป็นตัวอะไรครับบ๊ายบายสวัสดีครับ